ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปดูสัมภาษณ์จากน้องๆนะคะ ที่พูดถึงกัญชาเสรีของมอนี้กันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับกับผมผมนายวันวิชัยโฉมงาม อยู่คณะเทคโนโลยีมัลติมีเดียแอนิเมชันครับผมขอพูดตรงๆได้ไหมพี่ คือผมคิดว่าไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นด้วยครับที่ว่าเหมือนกับจะออกมาตามท้องตลาดทั่วไปขายแบบทั่วไปเลยแบบเนี้ยผมว่าไม่ควรครับผมว่าไม่ควร มันดูไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับอะครับไม่ไม่ค่อยดูเป็นที่ยอมรับกับทั่วกับทั่วโลกเพราะว่ากัญชาเนี่ยทั่วโลกเขาก็ยังถือว่าเป็นยาเสพติดอยู่ คือใช้ได้แต่ว่ามันจะใช้ในแบบเป็นคล้ายๆยาทางการแพทย์ครับคือเหมือนกับยาคลายเครียดมันใช้แบบเป็นยาเป็นยาสำหรับการแพทย์เฉยๆมันไม่ได้เหมือนกับเป็นบุหรี่เป็นเหล้าที่ว่าคนเขาดูคนเขาดื่มคนเขาเสพกันได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ากัญชาเปิดเสรีในประเทศไทยจริงๆก็อยากให้มีการควบคุมแบบเหมือนกับเหล้าก็แบบจำกัดอายุจำกัดพื้นที่จำกัดไปเลยว่าสามารถใช้หรืออะไรไปบ้างอยากให้ระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าอะไรทำได้บ้างอะไรทำไม่ได้บ้าง แบบนั้นนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ราชภัฏกำแพงเพชรนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมบรรยากาศของมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปฟังสัมภาษณ์จากน้องๆที่อยู่ที่นี่กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สาวหนึ่งฤทัยบูชาคุณธรรมค่ะ คณะครุศาสตร์ปฐมวัยมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรค่ะ ก็ไม่เห็นด้วยเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าหนูคือเคยเห็นสัมภาษณ์ของคาราบาวที่เขาออกทีวีอะค่ะ ก็เขาบอกว่าจะใช้เกี่ยวกับในการแพทย์ใช่ไหมอันนี้หนูเห็นด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าแบบใช้เกี่ยวกับเยาวชนหนูไม่เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามีข้อเสียมากกว่า ถ้าใช้การใช้ในการแพทย์แล้วก็รู้จักควบคุมอะไรพวกเนี้ยค่ะ จะดีจะดีกว่า ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวยาตวีบุตรพรหมธิราช มาจากคณะครุศาสตร์เอกสังคมค่ะ รู้สึกว่าในเยาวชนมันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่อะค่ะ ไม่สนับสนุนกับในเยาวชนค่ะ แล้วก็กัญชาที่เขาบอกว่าจะนำมาใช้เกี่ยวกับการแพทย์อะไรแบบนี้ ก็หนูก็ว่าดีค่ะ แต่ว่าตอนนี้หนูยังรู้สึกว่าเขายังควบคุมไม่ได้ดีเท่าไหร่ ถ้าเกิดเขามีการควบคุมที่ดีกว่านี้อาจจะดีกว่านี้ค่ะ ก็สารเสพติดมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีอยู่แล้วอะค่ะ ก็ไม่อยากให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวอะค่ะ
รู้เกี่ยวกับโทษแล้วก็ก็คือทุกอย่างมันมีทั้งผลดีและผลเสียใช่ไหมคะอย่างแรกก็ให้รู้ผลดีก่อนแล้วก็ผลเสียเนี่ยคือถ้าเรามีวิธีใช้ที่ถูกต้องมันก็จะมีผลดีใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าใช้ผิดวิธีหรือว่าใช้มากเกินไปเงี้ยมันก็จะทำให้เกิดผลเสียอะไรเงี้ยขอบคุณค่ะ
กัญชา โทษมากกว่าอย่าไปลอง